มีเงินอยู่ 55,000 นะครับผมอยากจะประกอบคอมสักหนึ่งเครื่องนะครับผมในช่วงเวลานี้เนี่ยประกอบคอมที่ร้าน COM.MA เนี่ย 55,000 ได้อะไรบ้างเดี๋ยวแอดมินพาไปดูกันนะครับผมไป สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับร้าน COM.MA นะครับผมแล้วก็ผมแอดมินโอมนะครับผมก็อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเครื่องนี้นะครับ1เครื่องเราจะมาแนะนำสเปคคอมกันในราคา 55,000 บาทนะครับผมก็ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์สัก1เครื่องนะครับผมเป็นของขวัญให้ตัวเองอยู่เนี่ยในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยหรือว่าเอาไปใช้ช่วงหลังปีใหม่เนี่ยก็เครื่องนี้เลยนะครับผมร้านเราแนะนำนะครับผมร้าน COM.MA ก็ส่งสเปคนี้เข้าประกวดแล้วกันสำหรับใครที่กำลังมองหาคอมสักเครื่องนึงไว้ไปอยู่ในดวงใจนะครับผมก็เป็นสเปคนี้เลยนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะทำงานเล่นเกมสตรีมมิ่งหรือว่าอะไรเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมในงบประมาณ 55,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในเครื่องกันนะครับก็ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น CPU นะครับในสเปคนี้เนี่ย CPU อ่ะเราจะเลือกใช้เป็นตัว RYZEN 5 5600X นะครับผมตัวนี้จะเป็น6 core 12 thread นะครับผมแล้วก็มี Turbo นะครับอยู่ที่ 4.6 GHz ซึ่งถือว่าเป็น CPU ที่ครบเครื่องนะครับผมตัวนี้แรงมากๆ Single Thread นี่สุดๆไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ต่อไปจะเป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็น ASRock นะครับผม B550 Pro 4 นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นราคาไม่แพงมากนะครับผมเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวประหยัด budget ด้วยครับสำหรับจากทางค่าย ASRock นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีฟังก์ชันที่ให้ตัวไฟ ARGB มาด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เลยก็ถือว่าครบเครื่องนะครับผมมีรองรับ ARGB ทั้งหมดตัว 5 โวลต์ 2 ชุดนะครับ 12 โวลต์ 2 ชุดนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้รองรับ Hyper M2 ด้วยนะครับ M.2 Gen 4 ใส่ได้ใส่เพิ่มได้อีก 1 ตัวนะครับมี 2 ช่องรองรับ M2 Wi-Fi นะครับรองรับ RAM ทั้งหมดนะครับผม128 จิกนะครับผมตัวนี้ก็ให้มาทั้งหมด 4 สล็อตสำหรับตัวนี้นะครับผมเมนบอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับเป็นเมนบอร์ดตัวใหญ่ด้วยนะครับใส่เข้าไปเนี่ยสวยงามนะครับเต็มเครื่องแน่นอนสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ RAM เราเลือกใช้เป็น Thermaltake ToughRAM นะครับตัวนี้เป็น 16 GB bus 3,200 นะครับก็ถือว่าเป็น RAM ตัวถึกตัวนึงแหละจากทางค่าย Thermaltake ที่เราเลือกให้ไปนะครับสำหรับในเซตนี้ถือว่าโอเคเลยเป็นสีดำด้วยนะครับแล้วก็รองรับไฟนะครับผมทุกการ sync เลยไม่ว่าจะเป็น ASUS Aura Sync นะครับ Gigabyte RGB Fusion ASRock Polychrome Sync นะครับหรือไม่ว่าจะเป็น MSI Mystic Light นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็รองรับการใช้งานผ่านคำสั่งเสียงด้วยสำหรับตัว Thermaltake ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับในราคาแพงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับแพงมากนะครับใครที่กำลังมองหาแรมสวยๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์คุณเหมือนกันนะครับสำหรับ Thermaltake แล้วก็ ต่อไปนะครับ VGA แน่นอนนะครับผมเซตนี้นะครับผมเราจะเลือกใช้เป็นตัว Galax นะครับผม RTX 3060 LHR นะครับตัวนี้เป็นการ์ดจอ 12 จิกนะครับผมก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็รองรับตัว Ray Tracing ด้วยนะครับ เล่นเกมที่ความละเอียด Full HD 2K 4K เนี่ยไปได้นะครับผมสำหรับ RTX 3000 Series เนาะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ราคาน่าจะถูก มากๆแล้วแหละ น่าจะถูกที่สุดในตลาดตอนนี้มั้งสำหรับ ตัวที่เป็นซีรีส์นี้นะจากทางค่าย Galax ก็ถือว่าไม่แพงใช้งานได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวการ์ดจอเนี่ยมีพัดลมมาให้นะครับผมทั้งหมด 2 ตอนนะก็เป็น 2 ตอนแล้วก็มี backplate ข้างหลังมาให้ด้วยสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับการ์ดจอแน่นหนานะครับไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับการ์ดตัวนี้ ต่อไปนะครับผมต่อไปจะเป็น SSD M.2 นะครับตัวนี้จะให้เป็น Corsair นะครับผม MP510 ตัวนี้ Speed นะครับผมตัว read อยู่ที่ 3,480 นะครับตัว write อยู่ที่ 2,000 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับผมเป็น SSD ตัวแรงตัวหนึ่งนะครับผมในตลาดตอนนี้สำหรับตัวนี้นะต่อไปจะเป็น power supply นะครับ power supply ในเซตนี้นะครับผมเราจะให้เป็น Antec นะครับผมตัวนี้จะเป็น Neo ECO นะครับผมเป็น Antec ตัวประหยัดนะครับที่ให้มากับ 80 Plus Gold เลยนะครับตัวนี้ 750 วัตต์ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น power supply ตัว 80 Plus Gold เนี่ยที่ค่อนข้างถูกมากๆตัวหนึ่งในตลาดเลยนะ แล้วก็ถือว่าคุณภาพเนี่ยไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็เป็น full modular ด้วยถอดสายได้ทุกเส้นเลยนะครับผมก็ใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหามาใช้ดูนะครับตัวนี้ก็ประกัน 7 ปีนะครับสำหรับตัวนี้ก็อาจจะไม่ถึง 10 ปี แต่ว่าโอเคครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะเรื่องนี้ แล้วก็ชุดน้ำนะครับผมตัวนี้ชุดน้ำเราจะให้เป็นตัวนี้เลยเป็น Silverstone นะครับตัว PF 360นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะก็จะมีพัดลมมาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมตามนี้เลยนะเป็นชุดน้ำ3ตอนนะครับผม 360มิลลิเมตรแล้วก็ตัวปั๊มข้างหน้านะครับผมจะเป็นรูปตัว คล้ายๆตัว Snowflake นะครับหรือว่าตัวเกล็ดหิมะนะก็เป็นประมาณนี้นะครับ sync ไฟได้นะครับผมเป็นรองรับตัว RGB Control นะครับผม 5 โวลต์นะครับไม่ว่าจะเป็น ASUS Aura Sync Gigabyte นะครับ Fusion RGB Fusion หรือว่าจะเป็น ASRock Polychrome Sync MSI Mystic Light นะครับแล้วก็ตัวนี้จะรองรับตัว BioStar Racing ด้วยนะก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะผมเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆที่จะประกอบใส่ให้ลูกค้านะครับผมสำหรับ ตัวชุดน้ำชุดนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นเคสนะครับผมเคสจะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Antec Dark Avenger นะครับผมเป็นรหัส DA 601นะครับตัวนี้เลยก็เป็นขนาดไซส์ ATX ตัวใหญ่นะครับผมจะใหญ่ประมาณสัก Corsair 4000D นะขนาดจะไล่ๆกันนะครับแล้วก็โอเคครับก็ด้านหน้านะครับของเคสจะเป็นแบบนี้นะครับผมมีตัวหน้ากากมาให้นะครับใครชอบสไตล์แบบหุ่นยนต์กันดั้มหรือว่าออกแนวแบบ เป็นยานรบอวกาศหน่อยเนี่ยอ่ะลองดูตัวนี้ละกัน ตัวนี้จะรองรับชุดน้ำนะครับผมทั้งหมด 3 ตอนนะครับ ด้านบนด้านหน้า แต่ด้านหน้าไม่แนะนำให้ใส่นะครับผมถ้าใส่เนี่ยมันจะเหมือนจะต้องถอดตัวพัดลมตัวนี้ออก ตัวเคสเนี่ยมีความ แข็งแรงมากๆเลยนะครับผมดึงเนี่ย ไม่งอไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ แข็งแรงมากนะเหล็กค่อนข้างหนาเลยครับตัวนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะครับผมตัวบล็อกที่ไว้เก็บสาย power supply นะครับ มีตัวโลโก้ Antec สกรีนมาตรงนี้เป็นปั๊มนะครับผมงานปั๊มลงไปนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับมีพัดลมสีดำนะครับ ผมไม่มีไฟ RGB มาให้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัว extension slot นะครับ ก็ extension slot เนี่ยมันจะมี มาให้ทั้งหมด 7 ช่องนะครับทางด้านหลังนะครับ ทุกช่องสามารถขันน็อตถอดแล้วใส่กลับไปได้นะครับ ผมไม่ใช่เหล็กรีดแบบที่ต้องหักนะครับ ผมตัวนี้ก็ใครที่ใส่การ์ดจอหรืออยู่ดีจะถอดการ์ดจอออกก็หาตัวแผ่น plate นะครับออกมาปิดใส่ขันน็อตกลับไปได้เลยนะครับ ผมก็จะไม่เป็นช่องโล่งๆนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนฟิลเตอร์นะครับด้านบนจะมีมาให้ 1 ตัวนะครับ ผมเป็นฟิลเตอร์แม่เหล็กนะครับสำหรับพัดลม 3 ตัวนะครับ หรือหม้อน้ำ3ตอน แล้วก็ทางด้านล่างนะครับ จะเป็นฟิลเตอร์สำหรับ power supply นะครับ มี 1 ตัว อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวผมเก็บให้ดูจะเป็นฟิลเตอร์แบบนี้นะครับ ผมก็กันฝุ่นกันอะไรได้นะครับสำหรับพัดลมด้านล่าง ต่อไปจะเป็นด้านหลังของเคสนะครับ ตัวนี้มาดูกันว่ามีอะไรเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมีตัวช่องนะครับสำหรับใส่ SSD ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ ทางด้านนี้เลย แล้วก็มีตัวช่องสำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ทั้งหมด 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กมีตัวร่องนูนมาให้ไว้สำหรับเก็บสายไฟนะครับ แล้วก็ ตัว RGB controller นะครับที่มากับตัวเคสนะครับ ผมรองรับตัวพัดลมเนี่ยแบบ 4 pin นะครับ ทั้งหมดได้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว RGB 5 โวลต์ได้อีกทั้งหมด 4 ชุดนะครับผมแล้วก็ตัวที่จะเป็นพวก LED นะครับจากด้านหน้าเคส แล้วก็สามารถใส่สวิตช์สำหรับเปิดปิดหรือเปลี่ยนสีที่เคสได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้อง sync ไฟนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ทางด้านบนนะครับ ด้านบนจะมี ตัว port มาให้นะครับ จะมีสวิตช์เป็น LED นะครับ ตัวนี้สำหรับเคสตัวนี้นะก็สามารถ เปลี่ยนสีไฟได้หรือเปิดปิดไฟได้นะครับ หรือสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดไปใช้โหมด เมนบอร์ด sync ก็ได้นะครับ แล้วก็มี USB 3.0 ให้ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ มีหูฟังไมค์แล้วก็ปุ่ม Restart แล้วก็ปุ่ม Power ที่เป็นโลโก้ Antec สีรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีไฟ LED สีขาวให้นะครับ ทางด้านบนสำหรับเคสตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เครื่องนี้นะครับผมในงบ 55,000 บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะประกอบคอมสักหนึ่งเครื่องเนี่ยที่ร้านเรานะครับผมหรือว่าใครอยากจะประกอบคอมเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน COM.MA ของเราเลยนะครับผมหรือว่ามีสเปคหรือว่าราคาในใจอะไรยังไงเนี่ยลองมาคุยกันดูนะครับผมก็ ยังไงก็ฝาก ช่องทาง Facebook ของทางร้านด้วยนะครับ ก็เป็น Comma นะครับ com.ma นะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามเพจหรือกดไลค์โพสต์หรือว่าทักเข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็เป็นชื่อเดียวกันนะครับ com.ma นะครับก็คือช่อง Comma ของเราเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมที่ตัดสินใจสั่งประกอบเครื่องนี้กับที่ร้าน Comma ของเรานะครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ